إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ฮาซิรีนพี่น้องมุสลิมีนที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى รัก และเมตตาทุกท่านอัลฮัมดุลิลลาห์ เมื่อเดือนสองเดือนที่ผ่านมา เรา ยังยกมือขอดุอาต่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ให้มีฝนตก ช่วงเดือนเมษายนที่อากาศร้อนมากๆอัลฮัมดุลิลลาห์ผ่านไป เมื่อถึงฤดูกาลของมันวันนี้ เราเริ่มที่จะชุ่มฉ่ำ กับสายฝนที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ได้ประทานให้กับเราแล้วอัลฮัมดุลิลลาห์อินชาอัลลอฮ์ หลังจากนี้ต่อไป เราก็จะเริ่ม ได้อยู่กับน้ำฝน กับฤดูกาลที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى จะทำให้แผ่นดินชุ่มชื้นหลังจากที่เราสิ้นหวัง กับความแห้งแล้งที่ผ่านมา อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม วะฮุวัลลซียุนัซซิลุลฆอยซ มินบะอดิมากะนะตู วะยันชุรุเราะห์มะตะฮ์ วะฮุวัลวะลียุลฮะมีด อัลลอฮ์ผู้ทรงประทานน้ำฝนลงมาหลังจากที่พวกเขาเหล่านั้นสิ้นหวัง พระองค์เป็นผู้ทรงกระจายความเมตตาของพระองค์พระองค์คือผู้ที่รักเราเป็นผู้ที่สมควรจะได้รับการสดุดีจากพวกเรา พี่น้องครับในอัลกุรอานุลกะรีมอัลลอฮฺตะอาลาพูดถึงน้ำฝนเอาไว้อย่างมากมาย และในหลายมิติหลายรูปแบบ ในหลายมุม ประการที่หนึ่งเลยน้ำฝน อัลมะตร อัลฆอยซ อายะตุนมินอายาติลลาห์ น้ำฝนนั้นเป็นเครื่องหมายความยิ่งใหญ่เดชานุภาพของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى อัลลอฮ์ตะอาลาเท่านั้นที่สามารถทำให้น้ำฝนตกลงมาจากฟากฟ้า วะมินอายาติฮิ ยุรีกุมุลบัรกะคอฟันวะตะมะอะ วะยุนัซซิลุมินัสสมาอิมาอะ ฟะยุฮยีบิฮิลอัรฎบะอดะเมาติฮา อินนะฟีซาลิกะละอายาต ลิกอมินยะกิลูน ในจำนวนเครื่องหมายสัญญาณความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى คือการที่ให้พวกเจ้าได้เห็นสายฟ้าฟ้าแลบ ฟ้าร้องเวลาที่มีฟ้าแลบฟ้าร้องมันมีทั้งความรู้สึกเข้าฟัน มีความรู้สึกกลัวว่าฟ้าร้องเหล่านี้มันคืออะไร เป็นการลงโทษจากอัลลอฮ์ตะอาลาหรือไม่ ในขณะเดียวกันก็มีความ หวังอยู่ในฟ้าร้องเหล่านั้นตะมะอะ มีความหวังว่าจะมีฝนตกลงมาแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาก็ประทานน้ำลงมาจากท้องฟ้า เพื่อให้แผ่นดินที่แตกระแหงที่ตายไปแล้วได้มีชีวิตขึ้นมาสิ่งเหล่านี้คืออายาตคือเครื่องหมายที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้คิดสำหรับคนที่มีปัญญา พี่น้องครับ นอกจากน้ำฝนจะเป็นเครื่องหมายจากอัลลอฮ์แล้ว น้ำฝนยังเป็นเราะห์มะห์ เป็นความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะฮุวัลลซีอัรซะลรริยาฮะบุชรัน บัยนะยะดัยเราะห์มะติฮ์วะอันซัลนามินัสสมาอิมาอันตะฮูรา พระองค์ผู้ทรงลม ส่งลมมา ก่อนที่จะมีน้ำฝนบัยนะยะดัยเราะห์มะติฮ์ ไอบัยนะยะดัยอัลมะตัร ก่อนที่ฝนจะตกลงมามีลมพัดมาก่อน พัดก้อนเมฆต่างๆมา เพื่อที่จะให้ก้อนเมฆเหล่านั้นกลายมาเป็นน้ำฝนให้กับพวกเรา ฟันซุรอิลาอาซาริเราะห์มะติลลาห์ กัยฟะยุฮยิลอัรฎบะอดะเมาติฮาพวกเจ้าจงดูสิ ดูร่องรอยแห่งความเมตตาจากอัลลอฮ์นั่นคือร่องรอยจากน้ำฝน เวลาที่ฝนตกมนุษย์ก็ดีใจ สรรพสัตว์ทั้งหลายก็ดีใจ ต้นไม้ต่างๆก็เขียวชอุ่ม ด้วยความเมตตาจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى นอกจากนี้ เวลาที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى พูดถึงน้ำฝน พูดถึงการที่แผ่นดินมีชีวิตขึ้นมาหลังจากที่มันตายไปแล้ว พระองค์ใช้บทเรียนของน้ำฝนที่ทำให้แผ่นดิน มีชีวิตขึ้นมาใหม่ไปสอนเราให้เรานึกถึงสภาพของมนุษย์ในวันอาคิเราะห์ ในวันอาคิเราะห์ หลังจากที่มนุษย์ทั้งหมดบนหน้าแผ่นดินนี้ตายไปหมดแล้ว พระองค์จะทำให้เราฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเอาหลักฐานมาจากไหน เอาบทเรียนมาจากไหนเอาบทเรียนมาจากน้ำฝน ที่ทำให้ทุกอย่างที่เคยตาย ในโลกดุนยานี้แต่มันกลับขึ้นมามีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้หลังจากที่ฝนตก เช่นเดียวกัน ในวันอาคิเราะห์ หลังจากที่มนุษย์ตายไปแล้ว ทุกอย่างสูญสิ้นไปหมดแล้วอัลลอฮฺตะอาลาจะให้ฝนตกลงมาเพื่อเป็นสัญญาณแห่งการฟื้นคืนชีพของมนุษย์ในวันอาคิเราะห์อีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นหลายอายัดที่พูดถึงน้ำฝนก็จะพูดถึงวันอาคิเราะห์เช่นกับอายัดที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى พูดถึงซูเราะห์ในซูเราะตุฟุศซิลัตอายัดที่39พระองค์ตรัสว่าวะมินอายาติฮิอันนะกะตะรัลอัรฎคาชิอะตัน ฟะอิซาอันซัลนาอะลัยฮัลมา اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير เจ้าเห็นไหม สัญญาณความยิ่งใหญ่ของ Allah Subhanahu Wa Taala แผ่นดินที่แตกระแหง เวลาที่น้ำลงมามันก็จะเคลื่อนไหวมันก็จะเจริญเติบโต เช่นเดียวกันอัลลอฮ์ผู้ทรงทำให้แผ่นดินที่ตายไปแล้วมีชีวิตขึ้นมาก็จะเป็นผู้ที่ทำให้มนุษย์ซึ่งตายไปแล้ว ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงเดชานุภาพเหนือทุกสิ่งอินนะฮู อะลากุลลิชัยอินกอดีร พี่น้องครับ น้ำฝน โดยภาพรวมของมันแล้วเป็นความเมตตาจากอัลลอฮ์เป็นเนืมะห์เป็นริซกีที่อัลลอฮ์ตะอาลาประทานลงมาจากฟากฟ้า แต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะเป็นเครื่องเตือน ให้เราต้องระวังมีหะดีษบทหนึ่ง จากท่านหญิงอาอิชะฮ์รฎิยัลลอฮุอันฮา ท่านบอกว่า كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأى مخيلة في السماء أقبل وأدبر ودخل وخرج وتغير وجهه فإذا أمطرت السماء سري عنه فعرفته عائشة ذلك فقال النبي صلى الله عليه وسلم ما أدري لعله كما قال قوم فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا เป็นหะดีษจากอัลบุคารีและมุสลิมความหมายของหะดีษนี้ก็คือท่านหญิงอาอิชะห์เล่าว่า เมื่อยามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเห็นก้อนเมฆ ก้อนใหญ่ ดำทะมึนขึ้นมาเนี่ยหน้าของท่านจะเปลี่ยนสีท่านจะอยู่ไม่นิ่งท่านจะเข้าบ้านออกบ้านท่านจะเดินไปเดินมา ท่านหญิงอาอิชะห์เห็นสภาพนี้ก็เลยถามท่านนบีว่าท่านเป็นอะไร ท่านบอกว่าฉันกลัวว่าเมฆก้อนดำลมพายุที่พัดมาเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับการลงโทษของบรรดาชาวอะฮกอฟ ที่คนเหล่านี้อัลเลาะห์ตะอาลาลงโทษพวกเขาด้วยอะไร ฝนแล้งมา ก่อนหน้าที่พวกเขาจะเห็นมืดดำทะมึนมาเนี่ย มีการฝนแล้ง แล้วนบีของพวกเขาก็เตือนว่า ให้เตาบัตตัวต่อ Allah Subhanahu Wa Taala แต่พวกเขาก็ไม่ฟัง จนกระทั่งถึงวันที่ Allah Taala จะลงโทษพวกเขาพระองค์ส่งก้อนเมฆดำทะมึนขึ้นมาแล้วคนพวกนี้ก็ยังคิดว่าเนี่ยจะเป็นฝนที่นำน้ำ จะเป็นก้อนเมฆที่นำน้ำฝนมาแต่จริงๆแล้วก้อนเมฆดังกล่าวเป็นก้อนเมฆที่นำการลงโทษจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى มา ดังนั้นเวลาที่ท่านนบีเห็นมืดที่เห็นก้อนเมฆที่มืดดำทะมึนมา ท่านจะกล่าวขอดุอาอย่าให้เมฆที่ดำทะมึนมานี้เป็นเมฆที่นำการลงโทษจากพระองค์มาดังนั้นเวลาที่เมฆ ดำทะมึนขึ้นมาแล้วมีฝนตกลงมาสีหน้าของท่านก็จะกลับมาเป็นปกติเพราะว่าแน่ชัดแล้วว่าเมฆที่มานั้นไม่ใช่เมฆแห่งการลงโทษแต่เป็นเมฆแห่งความเมตตาที่นำน้ำฝนลงมาจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ถึงฤดูกาลที่เราจะได้อยู่กับน้ำฝน ขอให้เรานึกถึงเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ขอให้เรานึกถึงอายัดต่างๆเหล่านี้ที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى พูดถึงน้ำฝนในอัลกุรอานุลกะรีมและในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันคือเครื่องหมายมันคือความเมตตามันคือเครื่องเตือนสติให้เราผูกพันอยู่กับอัลลอฮ์และมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องกลัวพระองค์อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى อินชาอัลลอฮ์บารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีม ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون พี่น้องครับ เวลาที่น้ำฝนตกลงมามีสุนนะห์อะไรบ้างให้เราปฏิบัติ เวลาที่เราเจอกับน้ำฝนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำตัวอย่างให้กับพวกเรา อย่างที่ท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้บอกว่าอัศาบะนะวะนะฮนุมะอะรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมะตะรุน กาละฟะฮัสรรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซาวบะฮ์ฮัตตาอัศาบะฮูมินัลมะตร فقلنا يا رسول الله لما صنعت هذا قال لأنه حديث عهد بربه تعالى ครั้งหนึ่ง อานัสเล่าว่าเราอยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีอยู่กับบรรดาซอฮาบะห์แล้วมีฝนตกลงมาท่านนบีก็เลิกเสื้อผ้าของท่านหมายถึงว่า เนี่ยเลิกเสื้อผ้าแขนเสื้อ เพื่อให้น้ำฝนนั้นโดนตัวท่าน เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เป็นสุนนะห์อย่างหนึ่งเวลาที่เราเห็นน้ำฝนลงตกลงมาเป็นน้ำฝนที่ไม่ใช่น้ำฝนแห่งการลงโทษเป็นน้ำฝนแห่งความรอบเป็นความเราะห์มะห์จากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ให้เราเอาตัวของเราไปโดนเราะห์มะห์จากอัลลอฮ์ บรรดาซอฮาบะห์ก็ถามว่าท่านทำอย่างนี้ทำไมท่านนบีทำอย่างนี้ทำไมให้ตัวเองโดนกับน้ำฝนทำไมท่านบอกว่า ลิอันนะฮูฮะดีซุอะฮดินบิร็อบบิฮิตะอาลาเพราะน้ำฝนเนี่ยถือว่าเป็น ริซกีที่เป็นสดสดร้อนร้อนจากอัลลอฮ์พี่น้องครับ ริซกีของเรามีมากมายแต่ริซกีที่เหมือนกับว่าทำตรงนั้นเลยแล้วก็ให้กับบ่าวตรงนั้นเลยคือน้ำฝน น้ำฝนเป็นสิ่งที่อัปเดตที่สุด ที่ลงมาจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى سبحان อัลลอฮ์เพราะฉะนั้นสมควรที่เราจะได้เอาตัวเองให้ไปโดนกับเราะห์มัตที่อัลลอฮ์ตะอาลาประทานให้กับเรา ประการที่สอง นอกจาก การที่เราจะให้ตัวเองโดนน้ำฝนแล้วเราต้องระลึกอยู่เสมอว่าการที่ฝนตกนั้นล้วนแล้วแต่เป็น พระเดชานุภาพของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งอื่น ให้เราระลึกถึงการเตาฮีดของเราต่ออัลลอฮ์ว่าน้ำฝนเป็นสัญญาณที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى บอกว่ามาจากพระองค์อย่าไปนึกว่าน้ำฝนลงมาเพราะสิ่งนั้นเพราะสิ่งนี้เพราะอาจจะเป็นชิริก มีอยู่ครั้งหนึ่งบรรดาซอฮาบะห์อยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเหตุการณ์อัลฮุดัยบียะห์ พอตื่นเช้าขึ้นมาท่านนบีก็บอกว่า อัศบะฮะกาลูอัลลอฮ์กาละอัศบะฮะมินอิบาดี قال النبي صلى الله عليه وسلم هل تدرون ماذا قال ربكم قالوا الله ورسوله أعلم قال أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فذلك مؤمن بي وكافر بالكوكب وأما من قال بنوء كذا وكذا فذلك كافر بي ومؤمن بالكوكب กลุ่มซอฮาบะห์ บอกว่าบางกลุ่มก็บอกว่า เราฝนตกลงมาเนี่ยด้วยความเมตตาจากอัลลอฮ์ด้วยบุญคุณจากอัลลอฮ์คนเหล่านี้คือคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์คือคนที่กาเฟรต่อบรรดาดวงดาวต่างๆแต่มนุษย์บางคนก็เอาฝนไปเกี่ยวข้องกับจักรราศีนั้นกับดวงดาวนั้นดวงดาวนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่เข้าข่ายการกูฟรต่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเห็นน้ำฝนขอให้อีหม่านของเราเพิ่มขึ้นขอให้เตาฮีดของเราขอให้อะกีดะห์ของเราผูกโยงอยู่กับอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ประการสุดท้ายเวลาที่มีฝนตก ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะขอดุอาว่าอัลลอฮุมมะศ็อยยิบันนาฟิอะยาอัลลอฮ์ขอให้ฝนที่ตกลงมานี้เป็นฝนที่ให้ประโยชน์กับเราเช่นเดียวกันนอกจากจะขอดุอานี้ซึ่งเป็นดุอาเฉพาะเวลาที่ฝนตกเรายังสามารถที่จะขอดุอาทั่วไปอื่นๆได้ตลอดเวลา เวลาที่ฝนตกคือเวลาที่เราะห์มัตจากอัลเลาะห์ตะอาลาจะลงมาจากฟากฟ้าและเป็นเวลาดีที่เราจะขอดุอาของเราให้มันขึ้นไปหาอัลเลาะห์ตะอาลาอย่างฟากฟ้าเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นซินตานีมาตุรัดดานอัดดุอาอุอินดันนิดาวะตะฮตัลมะตัร สองดุอาที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะไม่ปิดกั้นอัลเลาะห์ตะอาลาจะไม่ปฏิเสธก็คือดุอาตอนที่มีการ อาซาน และอิกามะห์ดุอาตอนอาซาน และดุอาตอนที่ฝนกำลังตกอินชาอัลลอฮ์ขอให้พวกเราทุกคนได้ปฏิบัติตามสิ่งที่อิสลามสิ่งที่อัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราอัลฮัมดุลิลลาห์ในทุกช่วงเวลาเรามีคำแนะนำจากอิสลามเสมอไม่ว่าจะเป็นช่วงแห้งแล้งต้องทำตัวอย่างไรไม่ว่าจะเป็นช่วงน้ำตกช่วงฝนตกจะต้องทำตัวอย่างไรทั้งหมดทั้งปวงนั้นมีคำแนะนำมาจากศาสนาอันบริสุทธิ์นี้ทั้งสิ้นวะลิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอาลีอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอาลีอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะซิลลัชชิรกวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอัดดีนวะอะลิกะลิมะตะกะอิลายวมิดดีนอัลลอฮุมะอัศลิฮลานาอะฮวาลานาวะอะฮวาลลมุสลิมีนฟีกุลมะกาน ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.